ว้าว คุณตาไปหาปลามาจ้า อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ค่ะ อรุณสวัสดิ์ เช้าวันอาทิตย์ที่ สาม มีนาคมนะคะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยจ้ะ โอ้ วันนี้พระอาทิตย์สวยจังเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูพระอาทิตย์นะ บรรยากาศเย็นๆเลยจ้ะวันนี้ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นอยู่จ้ะ ยามมื้อเช้าเย็น จักแปดเก้าโมงนี่ร้อนขึ้นมาแล้วค่ะ โอ้ วันนี้พระอาทิตย์สวยมาก ตกกระทบกับน้ำ บรรยากาศเย็นๆ ทุ่งนาบ้านเราจ้ะ บรรยากาศบ่อปลา บ่อปลาใกล้ได้จับแล้วจ้า นี่กำหนดจับวันที่ ยี่สิบ มีนา ยี่สิบ มีนานี้ แต่ก็ถ้า ถ้าบ่ออื่นจับไม่เสร็จหรือว่าเหลือเยอะก็เลื่อนไปเป็นวันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ เลื่อนออกไปเรื่อยๆจ้ะ โอ้ บรรยากาศเย็นๆกับเมฆ บางๆ ยามมื้อเช้านกกาออกหากินจ้ะ ปลาได้กินอาหารแต่ดึกแล้วจ้ะนี่ ได้กินอาหารแต่ตีสี่ ตีสี่แล้วก็เล็มกินย่อมแย่มย่อมแย่ม ยามกลางวันมาก็นอนจ้ะ ยามกลางวันแดดร้อน บ่ไหว อยู่ซื่อซื่อนิ่งนิ่งจ้ะ รักษาพลังงาน ได้กลิ่นควันไฟก็เซาหนาวจ้ะ ควันไฟหอมห่วยห่วย ปลาเริ่มใหญ่แล้วจ้ะ ลอยขึ้นมากินเศษอาหารข้างบน พาเยี่ยมชมบรรยากาศบ่อปลาตอนเช้า ตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ สวยงามมากค่ะวันนี้พระอาทิตย์ขึ้น หมอกจางๆ อากาศเย็นสบายพร้อมกับเสียงนกการ้อง พาไปคัดปลาจ้ะ อันนี้ปลาที่คุณตาหามาก็คือปลาที่แบบว่ารอบที่แล้วที่เราจับส่งบริษัทเสร็จแล้วปลามันตกเกรดจ้ะ ปลาตกเกรดเราก็เอาไปปล่อยไว้ในบ่อ บ่อพักน้ำเราล่ะค่ะ ก็กินอาหารในบ่อ กิน หญ้าเน่ากินอาหารที่เราไปหว่านให้แหน่ ก็ใหญ่เท่ากันเลยแหมจ้ะนี่ อาหารซุมื้อนี้นี่เป็นปลารอดจากงวดที่แล้วเด้อจ้ะ ที่แบบว่าสิบตัวโล ตัวน้อยน้อยเท่าสองนิ้วสามนิ้วนี่จ้ะ ผ่านไปห้าหกเดือนก็ใหญ่ขึ้นมาจ้ะ บ่ค่อยให้อาหารเลยจ้ะนี่ เอาไปไว้ในบ่อพักซื่อซื่อเขาก็หากินของเขาเอง ใหญ่เอง เพราะว่าด้วยอายุของเขาค่ะ เลี้ยงสี่เดือนบวกกับงวด เลี้ยงงวดที่แล้วสี่เดือนกว่าเกือบห้าเดือน พักบ่อเดือนหนึ่ง มันก็หกเดือนเนาะ หกเดือนแล้วก็มาเลี้ยงซุมนี้อีก โอ้ ปลาเกือบปี ปลาสิบเอ็ดเดือนจ้ะนี่ ตัวสวยเลยจ้ะ ขนาดไม่ได้ให้อาหารนะเนี่ย ปลาสิบเอ็ดเดือน ตัวสวยสวย ถ้าแม่นจับขายก็ ก็เอิ้นปลาสามจ้ะ ปลาสาม ปลาสี่ นี่ สามตัวโล สี่ตัวโลจ้ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ ถ้าเขาจับขายเขากำลังมัก แต่ว่าความยาวมันได้ แต่ความอ้วนมันบ่ได้จ้ะ เห็นบ่คะนี่ หม้องนี้มันบ่ตึง มันเป็นแวบแวบ ก็คือว่าปลาอ้วน ปลาตัวใหญ่ซื่อซื่อมันบ่อ้วน ถ้ามันอ้วนมันสิ หม้องนี้มันสิป่องป่อง อันนี้ปลาจ่อย เพราะว่าเราบ่ได้ให้อาหารมันเนาะค่ะเนาะ เราบ่ให้อาหาร ก็เอามาเป็นอาหารของคนอีกล่ะจ้า อาหารเราเองนี่แหละ เดี๋ยวสิได้คัดออก มาแล้ว มาคัดปลาไปทำกับข้าวกันค่ะ